เพื่อน ตามแนวไว้นะครับตามแนวนะครับ เอาบิวหน่อยครับ Car Free Day Car Free Day Car Free Day บิวกันเองก็ได้นะครับบิวกันเองได้นะครับ เอ้ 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 เอาใครอยากสนุกนะครับบิวกันเองก็ได้นะครับเอา Car Free Day Car Free Day Car Free Day ชิดขวาไว้นะครับรถจะได้ไปได้นะครับชิดขวาไว้นะครับ รถแซงรถแซงรถแซง ชิดไว้นะครับอยู่ในเลนนะครับรถจะได้ไปได้นะครับ เอาข้างหลังบิวหน่อย Car Free Day Car Free Day Car Free Day อยู่ในแนวนะครับรถจะได้ไปได้นะครับอยู่ในแนวขวาไว้นะครับรถจะได้ไปได้นะครับ เอาบิวหน่อยครับบิวหน่อย Car Free Day ไม่ดังเลย Car Free Day Car Free Day อ๋อบิวได้เหรอ
เป็นแถวไปเรื่อยๆนะครับ
บิวกันเองได้ครับไม่ต้องอายครับ ป๋าบิวหน่อยดิป๋า Car Free Day บิวหน่อยดิ ดังๆเลยป๋า เอ้ย เอ้ย ต่อเนื่องเลยนะครับต่อเนื่องเลยนะครับเราจะได้ผ่านแยกด้วยกันนะครับต่อเนื่องหน่อยนะครับ พยายามอย่าแซงกันนะครับเดี๋ยวจะเกี่ยวกันล้มนะครับพยายามอย่าแซงกันครับ อ้าวบิวหน่อยครับบิวหน่อย Car Free Day โอ้เงียบเลย เงียบเลยเอ้า Car Free Day ไม่ดังเลย Car Free Day Car Free Day